สวัสดีครับ นี่คือบุคคลที่ว่า วงการกีฬาต้องรู้จักนะครับ โกอูดครับนี่คือท่านบรรยงวังสักราทิตนะครับหรือว่าโกอูด ทุกคนจะต้องรู้จักนะครับ นี่คือนักวิ่งของเมืองสตูลผู้อาวุโสที่สุดก็ว่าได้
ท่ายไปให้กัน
เดี๋ยวจะเดินคุยกับโกอูดไปเลยๆนะครับโกอูดครับโกอูดนี่เริ่มวิ่งมานานแล้วไหมอะครับ
โอ้โหสมควรและแต่ละสลงสนามทาง อายุ60 ปี
โอ้
ก่อนจากนั้นก็ซ้อมอยู่40อายุ42
ตอน
ปีก็ซ้อมอยู่ ซ้อมเล่นๆ
ตอนนี้โกอูดอายุเท่าไหร่แล้วครับขอโทษที
88ครับ
88แล้วอียายังแข็งแรงอยู่เลยนะเดี๋ยวเราจะไปทำความรู้จักกับโกอูดให้มากกว่านี้แล้วก็บุกถึงบ้านโกอูดเลยนะครับไปเลยว่าโกอูดได้รางวัลอะไรกันมั่งนะครับ
<laughs> ยิน
แล้วก็วันนี้โอกาสดีนะครับจะพาเข้าไปเยี่ยมชมบ้านโกอูดครับอยู่ตรงข้ามซอยนกวิลล่านี่เองนะครับ ถนนสลิดภูมินาถซอย10ไม่รู้หลังไหนหากันก่อน ซานาเป็นบ้านหลังนี้จัง โกอูดสวัสดีครับโกอูด พบเลยครับโกอูดกลับเดินต้นเสื้อมาเลย
ดีไปดี
เข้าไปเยี่ยมชมบ้านโกอูดกันครับ ก่อนนี้ข้อเข้าไปเลยถ้วยรางวัลนะครับนี่เป็นผับเก่าของโกอูดนะครับมาตอนสมัยวิ่งกัน เดี๋ยวโกอูดนะครับเชิญเข้าไปเลยนะครับว่าโกอูดตั้งแต่วิ่งมานี่ได้รางวัลอะไรกันมั่งนะครับลุยได้เม็ดถ้วย เนี่ยโกอูดพามาได้ถ้วยรางวัลนะครับนะ
ภูเก็ตครับนี่
อ๋อนี่ถ้วยอะไรโกโอ้ถ้วยนี่สวยจัง
จากภูเก็ต
อ๋อถ้วยจากภูเก็ต นี่ที่หนึ่งแข่งหาดใหญ่ครับที่หนึ่งต่างเพนนะ
นี่ อันนี้สุโขทัย
อ๋อวิ่งจากสุโขทัยตรงนั้นตึง
อันนี้พุทธมณฑลแชมป์ 65 ปี
อ๋อนี่แข่งที่พุทธมณฑลได้แชมป์กันลาว อ๋อถ้วยพระราชทานนะครับได้จากรับจากองค์ไหนครับ
พระเทพแล้วก็ของ ในหลวงรัชกาลที่ 9แต่เป็นรับจากจำลองนะ
ของพระราชทานครับ ถ้วยมาจนจำไม่ได้
ไปมาตั้งแต่
โอ้นี่โอ้ลุยเสม็ดเลยนกกระเบือนุโอ้ได้รางวัลเปียบครับตีหนึ่งทั้งเพน ได้ตีหนึ่งทั้งเพครับ
แต่ว่าของ
โกอวดไว้อย่างลุยเม็ดเลยนะครับขึ้นไปได้ข้างบนลาวครับชั้นสองข้างบน โอ้นี่ลุยเสม็ดเลยนะครับถ้วยรางวัลทั้งปีโอ้ยังมีลุยเลยครับ
มองไปตรงนี้เก็บปันปลื้มแล้ว
อ้อเรามาอะไรถ้วยจังหูเม็ดไม่มีทีเก็บครับเลยตอนนี้ เสียงว่าบางน้อยให้ก็ไปจังหูเลยนะครับ โกเริ่มวิ่งเล็กอายุกี่ปีได้ครับโก
ลงสนามไปปี38
อ๋อปี38จนมาถึงบัดนี้นะ
ครับ
โอ้คว้ารางวัลมาจากงูเลยทีนึงได้มา สักกี่รางวัลได้แล้วนึกออกไหม
50ใบได้
เอา60ใบได้ทีนึงตั้งเป็นนะ
ครับ
อย่างใบประกาศลุยเซเม็ดนะครับของโกอูด และนี่ก็คือความภาคภูมิใจนะครับได้รับถ้วยจากพระเทพครับ และไม่ใช่เฉพาะถ้วยรางวัลการวิ่งอย่างเดียวนะครับโกอู้ดยังได้ทำที่ลำลายสถิติเดินทุนของประเทศไทยนะครับได้ที่หนึ่งที่จังหวัดสุราษฎร์นะครับ และนี่ก็คือประวัติคร่าวๆของ คุณบรรยงวังสังกลาทิพย์หรือว่าโกอู้ด บุคคลต้นแบบของวงการกีฬากรีฑาสตูลครับ
คือว่าคือยกลูกเล็กการเล่นการมาก่อน เอกลักษณ์
หนึ่งเดียวครับเอกลักษณ์ของโกอู้ดครับ